สวัสดีครับ โอมครับ อาร์ เอส เอส สอง นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์ตรงของตัวเองนะ ในเรื่องของความสำคัญของประกันสุขภาพเด็กนะ ว่าสำคัญขนาดไหนนะครับ ต้องเท้าความแบบนี้นิดนึงนะ ในการรักษาครั้งนี้เราใช้บริการทั้งสองทั้งหมด สอง โรงพยาบาลเนาะ ค่าใช้จ่ายที่แรกเนี่ยประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาท เพราะฉะนั้นรวมทั้งสองที่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทครับผม ในครั้งนี้เนาะต้องบอกว่าเป็นเป็นโรคที่เป็นคือ อาร์ เอส วี เนาะซึ่งต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการรักษานะครับ แล้วก็เราเข้าโรงพยาบาลแรกเนี่ยเรานอนไปทั้งหมด สี่ คืน ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในประมาณ หกหมื่นสี่พัน ทีนี้พอหลังจากนั้นอาการหนักขึ้นนะครับ ก็เลยต้องย้ายโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลที่มีความพร้อมมากกว่า อันเนี้ยไปนอนอีก ห้า คืน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายของห้อง ซี ซี ยู ด้วย อันนี้อีก แสนสี่หมื่น สองโรงพยาบาลรวมกันก็เลยอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท กับ เก้า คืนที่นอนโรงพยาบาลครับ ด้วยความที่เราทำงานประกันเนาะแล้วก็อยู่ในวงการมาอยู่แล้วเนี่ยเรารู้ว่าเรื่องนี้สำคัญ แต่ต้องบอกว่าเราเองก็ยังมีความใจเย็นอยู่นะ ใน part แรกเนี่ยเรารีบสมัครประกันกลุ่มให้ลูกอยู่แล้ว อันนี้เราทำไปตั้งแต่ช่วงประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะที่เขาอายุ หนึ่ง เดือน พอเดือนครึ่งปุ๊บป่วยพอดี ตัวนี้สามารถใช้ได้ครับ แต่ว่าอันนึงที่เราแม้แต่เราที่เป็นคนในวงการเนาะก็ยังพลาดเนี่ยก็คือเราก็ยังไม่ได้สมัครประกันสุขภาพส่วนตัวของเราเองเนาะเรียกว่ามัวแต่ช้อปปิ้งอยู่ครับ ก็เลยยังไม่ได้สมัครที่ไหนเลย ตอนนี้ถึงวันนี้นะก็ยังไม่มีและความยากตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ว่าสมัครตอนนี้แล้วเขาจะคุ้มครองเราเต็มที่ไหม หรือแม้แต่เขาจะเลื่อนรับประกันเราหรือเปล่า ตัวเราเองเนาะในฐานะคนที่ขายของขายประกันให้คนอื่นเนี่ยเราเห็นความสำคัญอยู่แล้วครับว่าประกันโดยเฉพาะประกันเด็กประกันสุขภาพเด็กสำคัญแน่ๆแต่ บางทีเราก็นิ่งนอนใจเนาะเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้ยิ่งเห็นความสำคัญเนาะขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง อย่างแรกเนี่ยด้วยความธรรมชาติของ อาร์ เอส วี เนาะ เราเข้าโรงพยาบาลที่แรกไป คืนที่สามคืนที่สี่เนี่ยคุณหมอเริ่มแนะนำแล้วว่าช่วงนี้คือช่วงที่จะพีคของ อาร์ เอส วี ละ นั่นแปลว่าเราต้องคิดแล้วว่าถ้าลูกเราอาการหนักขึ้น เราจะอยู่ที่นี่หรือเราจะไปโรงพยาบาลที่พร้อมกว่าเดิมเนาะสิ่งที่ทำให้เราเครียดก็คือว่าคุณหมอเจ้าของไข้เป็นคนบอกเองครับว่าถ้าอาการน้องหนักขึ้นเนี่ย ไม่แนะนำให้อยู่ที่โรงพยาบาลนั้น เราก็เครียดแล้วถูกไหมทางเรามีสองทางที่ที่มีอุปกรณ์พร้อมสำหรับการรักษาเด็กทารกอายุหนึ่งเดือนครึ่ง หนึ่งคือโรงเรียนแพทย์รามาสิริราชพระมงกุฎ พวกนั้นซึ่งเรารู้กันอยู่เนาะว่า ไม่มีคิวให้เราถ้าอาการหนักไม่พอเขาก็ไม่รับ ไปรักษาที่นั่น กับอีก option หนึ่ง option ที่สองคือโรงพยาบาลเอกชนที่มีเครื่องมือพร้อมต้องบอกว่าที่ที่มีเครื่องมือพร้อมก็มาพร้อมราคาที่ต้องจ่าย มีที่ไหนบ้างที่หมอแนะนำสมิติเวช บำรุงราษฎร์ เมดปาร์ค แล้วก็มี บี เอ็น เอช สี่ที่ที่เรารู้เลยว่ามีชื่อเสียงทางด้านราคาที่แพงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือความกังวลของเราทันทีเลยว่า นอกเหนือจากความกังวลแรกเรื่องของการรักษาการ ทำให้หายเจ็บหายป่วยแล้วเนี่ย มากังวลที่สองเลยทันทีครับว่า เราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาถ้าเราจะไปที่โรงพยาบาลเอกชนเหล่านี้ สิ่งที่อยากจะฝากให้ทุกคนไปเน้นย้ำกับ พี่ๆพนักงานขายที่สาขาเนาะก็คืออย่างแรกผมคิดว่าการซื้อประกันโดยเฉพาะประกันสุขภาพเนี่ย สำคัญที่เรื่องเวลาครับ ถ้ามันเลยผ่านโอกาสที่เราสามารถซื้อได้ไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้วเนาะเช่นถ้าเราสุขภาพไม่ดีแล้วเราเคยเป็นโรคแล้วอย่างเช่นลูกผมคนนี้นะถ้าวันนี้เรามาซื้อ เราอาจจะถูกยกเว้นความคุ้มครองเราอาจจะถูกเลื่อนการพิจารณาหรือถูกปฏิเสธการรับประกันด้วยซ้ำเนาะนี่คือประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของเวลา ประเด็นที่สองคือเรื่องของความกังวลเมื่อกี้มีเอ่ยถึงไปแล้วว่ามีความกังวลเรื่องของการรักษาและก็มีความกังวลเรื่องของค่าใช้จ่าย ประกันสุขภาพไม่ว่าจะของเด็กหรือของผู้ใหญ่จะช่วยเปลี่ยนค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลที่ไม่แน่นอนไม่รู้เลยว่าจะกี่บาทเป็นเบี้ยประกันที่สามารถกำหนดได้แน่นอนว่าเราจะต้องจ่ายปีละกี่บาทนะก็ฝากสองประเด็นนี้ให้ทุกๆคนไปเน้นย้ำกับพี่ๆที่สาขานะว่าเราต้องรีบมอบความคุ้มครองแบบนี้ให้กับลูกค้าเพื่อ ลดความกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายของการรักษาพยาบาลให้ได้เร็วที่สุดนะครับ